ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส เฮ้เฮ้เฮ้อย่าเพิ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand ที เอช เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ E อกบิกาบาสิกาบาจิตาโอเบ อาบเซดเกบกิกะกุโต เดบาซิโตตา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  จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโฮเทลสามารถเปิดไมค์พูดได้ อย่างแรกด่าแก๊งตรงข้าม
แล้วมึงเป็นใครนะ
โถไอสัตว์แก๊งมึงโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ยแก๊งโง่
แม่งแก๊งมึงก็กระจอกแตก
ไอ้ควายแก๊งมึง
ไอ้โง่ไอ้ควายกูเล่นไปแล้วไงอะกูฟาดมึง
โคตร กระจอกเลยไอ้สัตว์ไปตาย
ไอ้เหี้ยนอกเกมได้ไหมไอ้สัตว์
ควายไอ้เหี้ยหัว
A few moments later.
มึงกระจ
แก๊งมึงโคตรอ่อนไอ้สัตว์แม่งอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์กูไม่ได้ก๊อปวางนะไอ้เหี้ยเห็นไหมกูมาพูดเองไอ้ควายไอ้สัตว์แม่งโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ยไปตายให้หนอนกินตัวไอ้เด็กเหี้ย
ควาย คำ
อย่างที่สองบูลลี่ผู้เล่นใหม่ เฮ้ยเฮ้ยนาย นายเล่นใหม่เหรอ นายคือผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่ครับผมคือผู้เล่นใหม่ครับ ว้ายไอ้กระจอกว้ายไอ้กระจอก
สามนักร้องเสียงเพี้ยนเพี้ยนแบบมากๆเลย พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ตัวในหัวใจ
จะได้ควงแขนเป็นแฟน
ทำไม
พี่อยากจะเป็นไอ้
ตีไม่ชอบกลายเป็นใจเป็น
เป็น พี่ สี่เสียงแปลกๆ เสียงอะไรวะ ห้าใช้แคปชั่นเสี่ยวจีบสาว เออ อะฮัมอะฮัมน้องครับ ถ้าบ้านน้องไม่มีเก้าอี้มานั่งในใจพี่ก็ได้นะครับเอาเชดโด น้องครับพี่มีอย่างหนึ่งจะบอกแมลงเม่ามาพร้อมสายฝน ความรักของผมมาพร้อมกับคุณอ๋อเอาเรื่อง น้องครับ มองตาก็รู้ใจ มองทางไหนก็ใช่เธอ อ่านะครับท่านผู้ชมก็จบแล้วนะครับสำหรับถ้าโฮเทลเปิดไมค์ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดถ้ามีคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามรับชมKAN Channel มาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ